ใช้ได้หรือ
ทุกคนนี่มันไมค์ราคา เก้าสิบเก้า บาท มันจะใช้ได้จริงหรอ
ตอนนี้อยู่หน้าพัดลมเบอร์สาม ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันก็จะดูแบบเออธรรมชาติไม่ได้เงียบกริบแล้วเดี๋ยวเราลองปิดไฟแล้วไอ้ปิดไมค์แล้วก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง
สวัสดีทุกคนวันนี้เราได้ไมค์ราคา เก้าสิบเก้า บาทมา ไม่น่าเชื่อว่ามันจะใช้งานได้นะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานหลังคลิป แต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าข้างกล่องเขามี อะไรบ้างนะคะ เขาก็บอกว่าเขาเป็นไมค์ wireless นะ ไลฟ์ได้ พากย์เสียงได้นู่นนี่นั่นนะคะ หลังกล่องก็บอกคุณสมบัติต่างๆ ที่น่าสนใจก็คือ สามารถ รับเสียงได้ในระยะห่าง ยี่สิบ เมตรนะ ทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะ เขาให้เลือกได้ด้วยว่าจะเป็น iPhone หรือ Type C ซึ่งเราเลือก Type C มานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันว่าจะให้อะไรมาบ้างนะคะ แกงหรือเปล่า อ่า ไม่แกงนะคะ ในกล่องก็มีของมาให้จริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไร อย่างแรกก็คือไมค์ ไมค์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่ชาร์จ ซึ่งที่ชาร์จเนี่ยเป็น Type C ด้วยนะคะ เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็ต้องชาร์จก่อนนะทุกคน อ่า รอบๆวัสดุก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็หนีบๆได้นะคะ อ่า ทีนี้ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวรับสัญญาณ ตัวรับสัญญาณเนี่ย เราก็สามารถเสียบกับ เอ่อ ก้นโทรศัพท์ได้เลยนะ ชาร์จแบตรูไหนก็เสียบรูนั้นแหละ เพราะว่ามันเป็น Type C เนาะ ก็น้ำหนักเบาตัวเล็กพกพาง่ายนะคะ แล้วก็ ดู สมราคาแล้วกัน เรียกว่า <coughs> ไม่ก๊องแก๊ง ไม่เหมือนของเล่นเท่าไหร่อ่ะ เออ ทีนี้ เวลาเราใช้งานเนี่ย เราก็เสียบไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปที่ก้นโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ เอ่อ เปิดไมค์ พอเปิดไมค์ปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีไฟสัญญาณ ถ้ามันเป็นสีเขียวค้างเนี่ย แปลว่าทั้งไมค์แล้วก็ตัวรับสัญญาณเนี่ยลิงก์กัน เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ในกล่องนี้ แหม ให้กล่องมาจะดีเลยข้างในนะคะ ก็แน่นอนว่าต้องเป็นสายชาร์จนะคะ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยเราสามารถแบบว่าเอาไมค์กับตัวรับสัญญาณเนี่ยใส่ลงไปได้ด้วยนะ ถ้าเกิดแบบขี้เกียจพกอะไรอย่างเงี้ย แต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคนจะพกไปข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ย หากล่องที่มันเป็นแบบเคสแข็งมาใช้งานดีกว่า อืม อ่ะ ตัวชาร์จก็ประมาณนี้นะคะ Type C แล้วก็ความยาวก็พอสมควรกำลังดีเนาะ ไม่สั้นเกินไป แล้วก็ไม่ ไม่ได้ยาวเหมือนสายโทรศัพท์ ทีนี้มีอะไรมาอีกใต้กล่อง อ่ะ อันนี้เป็นคู่มือนะคะ คู่มือเนี่ยก็จะบอกวิธีการใช้งาน เดี๋ยวมาดูว่าคู่มือเป็นยังไง อ่ะ คู่มือให้มาเป็นภาษาอังกฤษกับหัวนะคะ ทุกคนก็พยายามอ่านกันนิดนึงแล้วกันนะคะ อ่า โอเค อันนี้ถูกฝั่งแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้ในคู่มือก็ไม่มีอะไรมาก เพราะวิธีใช้งานมันง่ายมากนะคะ แต่จะมีข้อบ่งใช้สำหรับโทรศัพท์ยี่ห้อดังต่อไปนี้ โฟกัสหน่อย โอเค ยี่ห้อ Oppo Vivo Eagoo Real M นะคะ แบรนด์ดังต่อไปนี้นะคะ เขาบอกว่าต้องเปิดระบบ โอ ที จี Power Supply โอเค ต้องเปิดระบบ โอ ที จี ก่อน ทีนี้ระบบ โอ ที จี เปิดยังไง เดี๋ยวเราไปดู เข้ามาในโทรศัพท์นะคะ กดตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟือง แล้วก็กดที่เครื่องหมายแว่นขยายนะคะ พิมพ์ไปเลยว่า โอ ที จี นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเปิด อ่า กดเข้าไปปุ๊บ จากนั้นกดเปิด โอ ที จี เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็เสียบตัวรับสัญญาณเข้าไป ไมค์มันก็จะสามารถใช้ได้เลยนะคะ เปิดไมค์ปุ๊บ สี เอ่อ จากไฟกระพริบกระพริบเนี่ย มันก็ขึ้นเขียวค้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันค่ะ
อันนี้เป็นเสียงใส่ไมค์นะคะ พูดเต็มเสียง อยู่หน้าพัดลมนะคะ สังเกตที่ปลายผมนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าพัดลมเบอร์สามนะคะ ลอง test ดู เมื่อกี้ลอง test ดูรอบนึงแล้วก็ใช้ได้นะคะ ก็ไม่ได้ตัดไปซะเลย ก็คือยังได้ยินเสียงรอบข้างอยู่ แต่ตัดเสียงรอบข้างให้เบาลง ซึ่งก็ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันก็จะดูแบบเออธรรมชาติไม่ได้เงียบกริบแล้วมีแค่เสียงเราเท่านั้น ไฟสีเขียวๆนี่ก็คือยังยังเชื่อมต่อปกตินะคะ เดี๋ยวเราลองปิดไฟแล้วเอ้ยปิดไมค์แล้วก็ลองดูว่าเอ่อจะเป็นยังไง
โอเค อันนี้ปิดไมค์แล้วนะคะ ยังอยู่หน้าพัดลมเหมือนเดิมนะคะ เบอร์สามเหมือนเดิม อันนี้เป็นเสียงจากโทรศัพท์ล้วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันเอาละค่ะ เมื่อกี้ก็ไปดู test เสียงกันมาแล้วใช่ไหม ก็คงเห็นแล้วเนอะว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไง ก็ตอน test นะคะ นั่งอยู่หน้าพัดลมเบอร์สามเลย ก็เห็นได้ชัดเหมือนกันนะ พอเราปิดไมค์ปุ๊บเนี่ย มันได้ยินแต่เสียงลมเลยอะ แล้วเสียงเรามันก็โดนโดนกลืนไปอะ เหมือนว่าไมค์โทรศัพท์มันจะจับเสียงเสียงหลักที่ดังกว่าอะไรอย่างนี้มั้งเราไม่รู้เหมือนกันนะฟังก์ชันมันแบบว่าลักษณะของการทำงานมันเป็นยังไง เพียงแต่ว่าพอใช้ไมค์ตัวเนี้ยค่ะ เสียงหลักที่มันจะจับเนี่ยมันกลายเป็นเสียงเรา เสียงอื่นที่มันรอบข้างเนี่ย มันก็ยังได้ยินอยู่ พอให้มันเป็นมีความเป็นธรรมชาติอะ มันไม่ได้เหมือนว่าเรานั่งอยู่ในห้องเงียบตัดทุกเสียงรบกวนขนาดนั้นถูกป่ะ เพราะดังนั้นเวลาเราเอาไปแบบใช้นอกสถานที่ เช่นแบบเราเดินริมถนนแบบริมสวนสนุกอะไรแบบนี้ที่มันมีเสียงคนจุกจิกจุกจิกจุกจิกหรือว่ามีเสียงเสียงธรรมชาติเสียงน้ำเสียงคลื่นหรืออะไรแบบนี้มันก็ยังมันก็ยังทำให้คนที่ฟังอ่ะได้ยินเสียงอะไรแบบนั้นอยู่ เออซึ่งว่าตรงนี้เราก็มันมันก็โอเคนะ และที่สำคัญคือมันแค่เก้าสิบเก้าบาททุกคน มันได้เท่านี้คือมันเก่งมากๆแล้วนะ คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนเริ่มต้นนะเราแนะนำมากๆนะเนี่ยเพราะว่ามันถูกเว้ยแล้วมันก็คุณภาพแบบว่าพอใช้งานได้เลยแหละ แต่สำหรับคนที่แบบตั้งใจที่จะแบบร้องเพลงอัดเสียงพากย์เสียงลงเสียงที่มันเป็นทางการที่มันแบบว่า แบบ ไปรับสปอนเซอร์มาหรืออะไรแบบนี้ อันนี้มันก็ไม่ใช่ถูกไหม เพราะว่าความชัดของเสียง ความอู้อี้อ่ะมันยังมีอยู่ เออ ดังนั้นในราคาประมาณนี้กับคนที่เพิ่งเริ่มต้นการไลฟ์ แม่ค้าขายของ แม่ค้าไลฟ์สด สอนแต่งหน้าหรืออะไรก็ตามมาแล้วว่าราคาประมาณนี้โอเคนะ เออ ลองไปใช้กันดูนะทุกคน อ่า แล้วก่อนจะไปใช้นะคะ เรามาดูราคากันก่อน ตัวนี้เนี่ยเราซื้อจาก Shopee นะคะ ตอนกดเข้าไปตอนแรกเนี่ยมันเป็น เก้าสิบเก้า บาทเนาะ แต่ว่าเราก็กดพวกส่วนลดพวกอะไรพวกเนี้ย ส่งฟรี ส่วนลดร้านค้าส่วนลด Shopee เนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ยก็ลดไปพอประมาณนะ เราไปจบที่ราคา แปดสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ชิ้นนี้ ดังนั้นคุ้มโคตรๆนะคะ ใครที่อยากสั่งซื้อก็ไปใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือ ตลอดคลิปรีวิวไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยค่ะ เราก็ใช้ ไมค์ตัวนี้นี่แหละค่ะในการลงเสียงนะคะ เป็นไงบ้างคะ ก็คุณภาพเสียงตลอดคลิปที่ผ่านมา ก็น่าจะมากพอให้ทุกคนลองพิจารณาดูแล้วเนอะว่า เอ่อ มันพอกับการใช้งานของตัวเองไหม พอกับความต้องการในการใช้งานณปัจจุบันของเราไหมนะคะ กับราคาหลักสิบเนี่ยที่พูดมาเนี่ยสำหรับส่วนตัวก็คือคุ้มมากแล้ว น้องเก่งมากๆแล้วนะคะ เอ่อ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็มาดูรีวิว ยังไงถ้าเกิดว่าอยากดูตัวที่มันราคาสูงกว่านี้ หรือว่าตัวที่มีแบรนด์แบบการันตีเชื่อถือได้ที่ราคาสูงขึ้นไปเนี่ย ลองคอมเมนต์มาได้นะคะว่าเป็นตัวไหนยี่ห้ออะไร ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะลองหามารีวิวให้ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้มารีวิวให้ทุกคนดูแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับสิ่งของที่มันถูกจนเราสงสัยว่ามัน
ใช้ได้หรือ
ใช้ได้หรือ